โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาพบกับผมนะครับปันนะครับ วันนี้เราก็กลับมากับเกม Marvel Duel อีกเช่นเคยแล้วว่ามาเล่น deck Black Order นะครับตามที่สัญญาไว้นะ แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้า แล้วก็ลงแค่คลิปเดียวนะ คลิปตัวของ Hawkeye เนี่ยผมต้องการทำให้ deck มันสุดกว่านี้นะครับ ก็เลยต้องขอเวลา รอก่อนนะครับพอดีว่าการ์ดมันยังไม่ครบนะครับ ขาดไม่กี่ใบหรอก อ่ามาพูดถึง Black Order Black Order ปรับมาใหม่นะครับ เก่งขึ้นเยอะนะฮะ ตรงที่ว่ามัน ปั๊มพลังง่ายขึ้นนะครับ โดยโฟกัสไปที่ตัวของ Ebony Maw นะฮะ ส่วนคนส่วนใหญ่เนี่ย จะโฟไปที่ Cloud Obsidian หรือไม่ก็ Super Giant ใช่ป่ะ คือผมเป็นคนหนึ่งนะที่เล่น Black Order แล้วไม่แคร์ตัวของ Cloud Obsidian เลยไม่ว่าตัวมันจะเก่งแค่ไหน เพราะมันโดนเพชรดูด แล้วคือเราปั้นพลังมาหลายร้อยเนี่ย โดนเพชรดูดโง่ๆทีเดียวเราแพ้เลยนะครับ แล้วก็ Black Order ของผมนะครับ เล่นกับข่าวกรอง นะครับทำให้อ่า ค่อนข้างการันตีนะว่าเราจะได้ เราจะได้ค่านะครับ แต่ว่าพอเรามาเล่นกับข่าวกรองเนี่ย เราค่อนข้างที่จะต้องใช้การ์ด อ่าเยอะ นะครับ เพราะว่าเราต้องไปโฟกัสที่ ข่าวกรองแล้วก็ ตัวของ อ่า Dark Star นะครับ อันนี้ผมเล่นขึ้น shop สี่นะครับ เพื่อรีบหาตัวของ Ebony Maw นะ อ่าแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เล่น Black Order แล้วไม่ดีดนะ คือผมไม่ชอบเลยเว้ยพวกแบบเล่นดีดเออ ขอโทษขอโทษมันมันเดือดไปหน่อย ขอโทษด้วยครับ อันนี้ผมขายทิ้งเพราะว่าต้องการที่จะ เอาตัวของ Proxima นะครับ Proxima ต้นเกมถ้าเราได้มาต้นเกมเนี่ย ค่อนข้างการันตีนะครับว่าเราเราเนี่ยจะได้ค่านะ เพราะว่าตัวมันเป็นตัวเจาะเกาะครับ ยังไงก็ได้ค่าอยู่แล้วแหละนะฮะ เนี่ย ก็ Proxima เจาะไปนะครับ ซื้อกลางมาตัดปูผมจะเน้นไปที่ ตัวสามบาทนะครับ เพราะว่าจะเอาตัวของอีโมนี่ก็จะเน้นไปทางตัวสามบาทมากกว่านะครับ อ่าคอฟซิเดียนเนี่ย ถ้าเกิดว่ากลางเกมแล้วเราทำสี่ดาว ตอนกลางเกมนะครับแล้วมันอยู่บนมือเราอ่ะให้ให้อยู่บนมือเราต่อไปเลยนะอันนี้ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าการโดนดูดการ ใช่การโดนดูดหลักๆคือเรากันแค่ดูดครับ เกมนี้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าแบ็กโนเนี่ยผมมีให้ดูแค่เกมเดียวนะครับเพราะว่า <laughs> ผมไม่ค่อยเล่นนะ อันนี้พยายามหาตัวของ คาซิเดียนอีกตัวนะครับ อันนี้ผมเล่นผิดนะจริงๆควรซื้อลิงคายมาก่อน การ์ดออกค่อนข้างดีนะครับ คือขอแค่อีโบนี่มาเราสี่ดาวอ่ะยังไงก็ การันตีนะครับว่าพลังเราอาจจะขึ้นหลัก สิบยี่สิบขึ้นเลยนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าโดนไปทีนี่คือเจ็บหนักนะ อันนี้ที่เราชนะได้เพราะว่าเขาดูดผิดนะ ถ้าเขาดูดถูกเราก็จบเลยนะครับ แล้วก็ ตอนเนี้ย Super Giant อ่ะมันไม่มันมันมาช้านะครับผมจะไม่ทำ Super Giant เลยนะผมทำผมข้ามไปทำตัวของคาวาสเกฟเลยนะ อันนี้ผมเลือกที่จะใช้ปรสิตจิตใจใส่ นะครับเพื่อเอาคอวัด หลักๆนะครับที่ผมเล่นนะผมจะเอาตัวของอีโมนี่นะ คือต้องการปั๊มพลังอะครับคือผมเน้นปั๊มพลังนะ แนะนำนะครับปรสิตแห่งจิตใจใช้กับตัวกรอบทองนะเราจะได้ทองมาด้วยนะครับ อีโมนี่มาจริงๆทำแค่สอง สองตัวก็พอนะ สี่ดาวสองตัวถ้าเกิดทำได้นะครับ อย่าทำเยอะนะครับ บอร์ดมันจะไม่พอ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเขาเล่นอะไรนะ แต่ว่า เราเจาะเขาชิวๆเลยครับ นี่ครับ คือถ้าเกิดว่าได้ค่าเรื่อยๆเนี่ย มันก็ มันก็พลังมันก็เด้งขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ นี่ครับ คือมันค่อนข้างเก่งนะ คือมาตีเราเอง คือแล้วเขาตายเองแล้วเราได้พลังอ่ะ คือมัน มันเก่งตรงนี้แหละนะครับ อันนี้ผมโลหาอะไรวะ ผมได้พยายามเปิดบอร์ดอยู่อะ น่าจะโลหาล้างคาตาอีกตัว เพื่อเปิดบอร์ด จริงๆอะถ้าผมเล่นดีดอะ ผมคือผมแบบทำ ทำได้เยอะแล้วนะดีดอะ ทำได้เรื่อยๆแล้ว แต่ผมเลือกไว้เล่นดีดนะผมบอกเลย จริงๆไอ้ใบกาชักจูงอ่ะมันดีนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมผมไม่เล่นนะครับ อ่า วัคซีมาเก่งมากนะ ถ้าเกิดว่าเราทำเลือดสิบสี่นะครับ เราใช้ แล้วข่าวกองครบนะ เราใช้ตัวของมีดปูอายอ่ะ มันได้ยิงแบบไมกอดมากนะครับ คือเราตัวตีตีเขาตายไปแล้ว เราก็ได้พลังนะ ก็ลองปรับใช้กันดูได้นะครับ ใครอยากเอาไปเล่นดีดก็เชิญนะครับตามสบาย แต่ว่าผมอยากเล่นแบบ Black Order มากกว่า คู่สามีภรรยานะครับ คู่นรก ใช้คำนี้เลยนะครับ อันเนี้ยผมใส่ผิดตัวนะ อันนี้เราเกือบแพ้นะครับ แต่ว่าเขามาตีเราตายไง แล้วเราก็ได้พลังไง เออ ในอย่างตัวของ Proxima กับคอบัสเรามันใหญ่เกินแล้วครับ มันยังไงก็ฆ่าฆ่ายาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Black Order บวกข่าวกองของผมนะ ก็ต้องขออภัยสำหรับความล่าช้าในการลงคลิปนะครับ เนื่องจากอ่าอ่ามีธุระทางบ้านนะครับ แล้วก็ deck Hawkeye เนี่ยผมต้องขออภัยอีกทีนะครับ เพราะว่าต้องการทำให้ deck มันสุดกว่านี้นะครับ ต้องรอเวลาสักหน่อยนะครับ พอดีว่าขาดเศษอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปเติมเอาซองอ่าเอาฟองของ เอ็ม เค อยู่ คือน่าจะรู้อยู่แหละว่าเออผมจะพูดพูดถึงการ์ดอะไรนะสำหรับคนที่เล่นแบบว่าพวกภารกิจนะ เออ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ